หามุมสวยไกลแล้ว
เออเขาหามุมอยู่ เกือบถึงที่รัชดาแล้วเน็ต
ไปแล้วนะ
นู่นเขาขอถ่ายคู่ เอ้ย
เนี่ย
มานี่มานี่ ตามไง
มันคือ คนโต
800อ่ะ800ถ้าหักกับ800เลย
ไปแล้วนะคะ
จ้ะ เอา แต้มส่งกับข้าวเลย
ยิ้มหานหูน้องปายน้องปายพูดน้อง
กล้วยกับก๋วยจั๊บยวนลูก
แล้วที่เหลือเราไปฝากกับพ่อไปที่บ้านนะ
ก๋วยจั๊บยวนหนูกินเป็นไหมก๋วยจั๊บยวนก๋วยจั๊บยวนอ่ะ ที่เรียบทางด่วนลองดูอร่อยมาก
เขาบอกว่านี่จะชอบนะ
มันเป็นอาหารอีสานนะ
เส้นเหนียว ต้มเส้นนั่นแหละเรานะ
เออ
แหมพูดไปไฮโซก๋วยจั๊บยวนพูดไป เป็นอะไรไม่รู้วันนี้
ข้างนี้ข้างขวาอีกหน่อย
ข้างขวา ซีกที่สาม
ไม่ใส่ฟันแล้ววันนี้ตอนร้องเนี่ย
เออ
ใช่ไปซื้อตั๋วเลยดีกว่า
โอ้ยไปซื้อตั๋วไปซื้อตั๋ว
ทำไมอ่ะ
อ้าว
ใส่แล้วไม่ใส่ดีกว่า ใช่แล้วมันจะไม่สวย สวยมันมีบางเงา
เอา ฟันมันจะได้มีแสงเหรอ ไอ้แต้มมันก็จับให้ไบร์ทด้วยนะ ไอ้แต้ม
น้ำมันร้อนน้ำมันร้อน
ไอ้แต้มแกก็ฝากเนสถือไปให้ไบร์ทด้วยจะไปเลยแค่ซองเดียวเอง
อะไรเหรอ
ก๋วยจั๊บเนี่ยก็คนละห่อ
แล้วยังไม่ได้เอาผลไม้มาเลยอ่ะ
พอแล้วโอ้ยงั้นเอาไปให้ไบร์ทเน็ตหนัก เน็ตหนักนู่นน่ะเอาไปตกให้ไบร์ท
สวัสดีแล้วด่าคุณ
มันดาดพุง
แปลว่าอะไรมันโดนปรุงใช่ไหม
มันลวกพุง
มาหาเมีย Yeah. See you.
ซีโย
What time?
What time is it? What time time is it? ไป
ไปเดินไป
ไปพ่อบ๊ายบายจ้า
เมงเมงไปแล้วนะ
เล่นด้วยกันหรือเปล่า
เล่นเรื่องด้วยกันเปล่า
ฮะ
พี่แป๋วฝากมา
สองคนนะ
พี่แป๋วหมูปิ้งใช่
ได้จ้ะ
พี่แป๋วหมูปิ้งแล้วส่งหมูปิ้ง
บายบาย
เนทเคยเห็นเด็กเด็กแบกบันไดป่ะ
เป็นแน่นะ หมอนะพี่กิ๊ก โอ้ไม่มีอะไรทำก็แบกบันได
น้องบอกว่าเหมาะด้วยอ่ะยิ้ม ระวัง
ระวังระวังประตู
จะมาหาหน่อยก็ได้ ร่างกายกำยำพ่อไปแล้วนะพ่อเอาของให้หนูเนทหมดยัง ให้หนูเนท
กระเป๋าหนูเอ้ย
ขออีกรอบดิ
หนูเนท
หนูเนท
บอกมาได้ไงวะ
น่ารักกันนะ
หนูเนท
หนูเนท
บ๊ายบายหนูเนท
bye bye หนูเนท
หนูเนทไปก่อนนะ
จ้า bye bye หนูเนท